เพราะหน้ามันทำให้สาวๆหมดสนุก นี่ค่ะ ศรีจันทร์ Luminescence Glowing Brilliance Perfecting Powder แป้งผสมรองพื้นที่จะช่วยควบคุมความมันอย่างเป็นธรรมชาติทำให้หน้าสดใสตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยค่ะ ตัวตลับเก๋มาก สังเกตได้ว่าเมื่อเปิดออกมานะคะ puff จะถูกซ่อนอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นแล้วจะไม่ทำให้หล่นง่าย และที่สำคัญที่พี่ชอบมากนะคะ จะไม่เป็นการเก็บกักเหงื่อ ซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งเชื้อราค่ะ
ศรีจันทร์ Luminescence Glowing Brilliance Perfecting Powder แป้งอัดแข็งผสมรองพื้นสูตรพิเศษที่มีคุณสมบัติควบคุมความมันกันน้ำกันเหงื่อ ซึ่งผ่านการคัดเลือกวัตถุดิบคุณภาพสูงจากทั่วโลก รวมทั้งผ่านกระบวนการทดสอบ Irritation Test ซึ่งเป็นการทดสอบการระคายเคืองกับกลุ่มคนที่มีผิวแพ้ง่ายจากสถาบัน Spin Control Asia สถาบันที่ทำการทดสอบระดับโลก อีกทั้งยังปราศจากน้ำหอมและพาราเบน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าแม้ผู้ใช้จะมีผิวที่บอบบาง ก็ยังสามารถใช้ได้โดยไม่ระคายเคืองอย่างแน่นอน และเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ศรีจันทร์ Luminescence Glowing Brilliance Perfecting Powder ถูกผลิตขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย จึงทำให้คุณภาพของแป้งเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ระดับโลก
แป้งตัวนี้มี 3 เฉดสีที่เหมาะกับสาวไทยมากเลยนะคะ SC10 เหมาะกับสาวผิวขาว SC30 เหมาะกับสาวผิว 2 สี SC50 เหมาะกับสาวผิวเข้มค่ะ อย่างน้องเกรซนะคะ เหมาะกับ SC10 ค่ะ เพราะเมื่อทาแล้วจะทำให้ดูเปล่งประกาย ดูเป็นธรรมชาติมากค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราค่อยๆใช้ puff นะคะ กดไปบนแป้งและบริเวณหน้าผากก่อนนะคะ แล้วก็มาเริ่มบริเวณที่จมูก เว้นบริเวณรอบดวงตาไว้ มาที่แก้ม อย่าลืมนะคะ บริเวณซอกจมูก และบริเวณใต้คาง บริเวณคอให้ละเอียดด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เราใช้นิ้วค่อยๆ กดบริเวณใต้ตา เพื่อให้ไม่เป็นคราบ และใช้ puff ค่อยๆ กดแป้งบริเวณใต้ตาได้เลยค่ะ ข้อดีของ puff ศรีจันทร์นะคะ คือผลิตที่ญี่ปุ่น ฉะนั้นแล้วจะทำให้ puff เนี่ยไม่อุ้มแป้ง และก็จะทำให้การลงแป้งเนี่ยดูกระจ่างใส และเนียนทั่วใบหน้าได้ดีเลยล่ะค่ะ และถ้าใครอยากเติมระหว่างวันนะคะ แนะนำให้ใช้กระดาษซับมัน หรือกระดาษทิชชู่ก็ได้ค่ะ พับให้เป็นสี่เหลี่ยมให้เข้ามือเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ซับหน้าด้วยทั้งหน้าเลยนะคะ ซับด้วยกระดาษทิชชู่เสร็จหรือกระดาษซับมันเสร็จปุ๊บ เราใช้ศรีจันทร์ซับมันระหว่างวันได้เลยค่ะ การเลือกแป้งศรีจันทร์พี่แนะนำว่าเลือกสีที่สว่างกว่าผิวหน้านิดนึงนะคะ พอเวลาทาลงไปแล้วเนี่ยจะทำให้หน้าสว่างสดใส เมื่อเราเติมแก้มเติมสี shading อย่างอื่นแล้ว จะดูหน้าพอดีเลยล่ะค่ะ และจะเห็นได้ว่าแป้งบนใบหน้าดูบางเบาไม่หนักหน้า และควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีค่ะ ถือว่าเป็นแป้งที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของสาวๆ ที่ชอบ natural look ในยุคนี้เลยล่ะค่ะ เห็นไหมคะ ผ่านไปทั้งวันแล้วหน้ายังไม่มันเลยค่ะ ถ้าใช้แป้งอัดแข็งตัวนี้คู่กับรองพื้นศรีจันทร์บอกได้เลยค่ะว่าดูธรรมชาติสุดๆ เพราะ2ตัวนี้ถูกออกแบบมาคู่กันค่ะ
สวยได้ทุกวันแบบไม่มันและเป็นธรรมชาติด้วย ศรีจันทร์ Luminescence Glowing Brilliance Perfecting Powder